ชาวราศีมีนถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับรางวัลจากฟากฟ้า ดาวพฤหัสบดี ดาวราหู ให้ทรัพย์พร้อมกัน คุณมีตังใช้ คุณมีเงินใช้ตลอดปี 69 แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังเรื่องอะไรติดตามครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งครับ ชาวราศีมีนพายเซส ปลาคู่ตัวนี้ ยังมีชีวิตอยู่ครับสองตัวที่คู่กันหัวท้ายกลับด้านกันแบบนี้ หมายถึงสัญลักษณ์แห่งความไม่สิ้นสุดครับ ชาวราศีมีนในปี 2569 พร้อมหรือยังที่จะมี ชีวิตใหม่ ถ้าพร้อมแล้วติดตามฟังให้ดีนะครับ ดาวสำคัญที่ส่งผลให้ชาวราศีมีนมากที่สุด คือดาวพฤหัสบดีคุรุเทพครับ ดาวดวงนี้ ในเวลาที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับ บันทึกเทปให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยยังอยู่ที่ราศีกรกฎ การที่ท่านอยู่ตรงนี้มีประโยชน์กับชาวราศีมีนมากๆเลยครับท่านเดินหน้าเข้าสู่ราศีสิงห์ เราก็ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งครับ อย่างยิ่งเลยนะ ท่านเดินเข้าราศีกันเราก็ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเช่นกัน เพราะนั้นตลอดปี 2569 ดาวธนบดีแห่งทรัพย์ ก็คือดาวที่ชื่อว่าดาวพฤหัสบดี เป็นดาวนายใหญ่เรื่องเงินครับ ท่านส่งผลพลังมาที่ชาวราศีมีน แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นี้ครับ ราศีมีนเนี่ยดินแดนแห่งนี้ดินแดนปลาคู่กลับหัวกลับท้ายเนี่ยมีเจ้าเมืองเป็นดาวพฤหัสบดีครุเทพด้วย นั่นหมายความว่าเจ้าเมืองของเราได้ออกเดินทางจากเมืองของเรา ไปในตำแหน่งที่มีความสุข ไปในตำแหน่งที่ท่านสบายอกสบายใจ แล้วท่านก็ส่งของส่งพลังส่งบรรณาการที่ท่านพบท่านเจอกลับมาที่เมืองของท่าน ชาวเมืองก็ดีใจ ว่าพลังดีๆที่เจ้าเมืองส่งกลับมาบ้านตัวเอง ล้วนเป็นพลังที่เป็นประโยชน์หมดเลย นะครับ ตั้งแต่การเดินทางจากกรกฎไปสิงห์ไปกันเนี่ย3 สเต็ปเนี้ยให้ทั้งการงานรุ่งเรือง ให้ทั้งลาภผลสมบูรณ์ ให้ทั้งตัวเรานั้นสามารถ ผ่อนถ่ายงานที่มี ออกจากตัว แล้วคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำแทนเราได้บ้าง เนี่ยคือพรที่ยิ่งใหญ่ที่เศรษฐีหลายๆคนที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตตามหามากที่สุดครับ คือตามหาคนที่มาทำแทน แล้วเขาได้พักดูคนอื่นหาเงินให้ใช้ครับ ท่านผู้ชมอยากได้แบบนี้ชาวราศีมีน คอมเมนต์ลงมาครับ 19 21 45 เลขรหัสอาจารย์มงกุฎพิมพ์มาครับใครพิมพ์ขอให้ได้ สิ่งนี้ทุกคนนะฮะเพราะนั้นตลอดปี 2569 ชาวราศีมีนเต็มไปด้วยลาภจากดาวพฤหัสบดีนั่นหนึ่งเรื่องแล้ว ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือการเดินทางของดาวพระราหูนั้นแปลกประหลาดไม่เหมือนใครครับ ดาวราหูนั้นเดินทางสวนทาง การเดินทางของดาวราหูนั้นสวนทาง ดาวทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเดินตามลำดับมกราก็คือราศีมังกรใช่ไหมครับเดินเข้ากุมกุมเข้ามีนมีนเข้าเมษแต่ดาวพระราหูเนี่ยท่านเดินย้อนกลับครับ ท่านเดินกลับจากราศีมีนถอยไปราศีกุม และจากราศีกุมก็ถอยไปมังกรตอนนี้ท่านอยู่ที่ราศีกุมครับการที่ท่านอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย เราต้องดีใจมากสำหรับชาวราศีมีนเพราะเทพเจ้าแห่งปาฏิหาริย์เทพเจ้าแห่งเรื่องอัศจรรย์เทพเจ้าแห่งการค้าต่างประเทศเทพเจ้าแห่งการค้าออนไลน์นี่คือดาวราหูนะแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เรารู้กันดีอยู่ว่าเขารวยเร็วที่สุดอาชีพนี้ แป๊บแป๊บรวย100 ล้านแป๊บแป๊บ500 ล้าน นี่คืออาชีพสุจริตนะครับหาของมาขายบนออนไลน์ Shopee บ้าง Lazada บ้างแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็รวยกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าอำนาจพระราหูเนี่ยส่งให้กับเขา แต่ตอนนี้ดาวราหูดวงนี้เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งกระเป๋าสตังค์ครับไปอยู่ในตำแหน่ง Second House ดนะบวะของชาวราศีมีน ไปอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วตำแหน่ง Second House ธนบวะก็ยังเป็นวยายะในตัวด้วย ความหมายที่ผมอธิบายนี้คืออะไร ก็คือว่าการเดินทางทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ส่งผลให้ชาวราศีมีน จะมีรายได้จากค่าเช่า จะมีรายได้จากการขายของแบบลูกค้าที่ซื้อของไม่เจอหน้าแม่ค้าครับมีรายได้แบบออนไลน์มีรายได้แบบการขายทางโทรศัพท์มีรายได้การขายแบบเครือข่ายขายตรงหลายชั้นชั้นเดียวแบบธุรกิจเครือข่ายนี่ก็ใช่ครับมีรายได้จากธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่นการมีรายได้จากการสร้างงานด้วย AI อย่างนี้ก็ใช่ครับกระบวนการนี้ทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีเรื่องใหม่ๆต้องเรียนและต้องทำตลอดปี 2569 เดือนที่ปังที่สุดคือเดือนตุลาคมนะครับจำไว้เลย ชาวราศีมีนมีโชคลาภใหญ่ ถ้าอยากจะลงทุนสิ่งใด ถ้ารอไหว ตุลาคมเป็นเดือนที่ดีที่สุดสำหรับไพเซสปลาคู่อัศจรรย์คู่นี้นะครับเพราะว่าดาวราหูทางเดินของท่าน ท่านเดินถอยหลังจากมีนมากุม ก็เท่ากับว่าถ้านับจากราศีมีนตามทางเดินของพระราหู พระราหูตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งการเงินโดยตรงครับ ขายของไม่ได้ไม่มีตังใช้ ต้องผิดตรงไหนหรือเปล่าไม่ใช่เลือดกรุ๊ปบีแน่นอน คือเรื่องของเราเนี่ยอาจจะยังผิดอาชีพหรือคบหาคนที่ไม่ถูกต้องครับ ชาวราศีมีนครับ อีกหนึ่งเรื่องที่จะเปิดทรัพย์ได้ถ้าคุณมีความเชื่อศรัทธา เทพเจ้าองค์นี้ เป็นเทพเจ้าที่ ประจำในปี 2569 ที่ตำแหน่งราศีมีน เทพเจ้าองค์นี้ ไม่ค่อยมีคนบูชาในภาพกว้างแต่โลกนี้ถือว่าดังอยู่ครับแต่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ บูชาพระองค์มากนัก นะครับเทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ วิทยาการเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะต่างๆนะครับแต่ว่าตัวท่านเนี่ยเป็นฤาษีครับเป็นผู้ที่ เจรจากับใครพูดกับใครแล้วสามารถกระตุ้นจิตใจเขาได้ทุกคนครับ ในภาษาฮินดูเรียกชื่อเทพองค์นี้ว่าฤาษีนารัตมุนีครับฤาษีนารัตมุนี เวลาท่านไปไหนเนี่ยท่านจะสรรเสริญองค์พระนารายณ์อยู่ตลอดเวลา ก็คือองค์พระวิษณุเพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดติดปากว่านารายณ์นารายณ์แล้วก็ถึงจะพูด คนไทยเรารู้จักฤาษีองค์นี้นะครับในคำที่ใกล้เคียงกันก็คือปู่ฤาษีของคนที่เรียน ศิลปะแขนงต่างๆครับหรือบางครั้งก็เพี้ยนเสียงเป็นปู่ฤาษีนารอด คือองค์เดียวกันครับปู่ฤาษีเนี่ยสถิตอยู่ตำแหน่งนี้ในปี 2569 ชาวราศีมีนไม่สามารถบูชาฤาษีนารัตได้โดยตรงครับเพราะตัวท่านเองทุกวันทุกเวลาท่านบูชาพระวิษณุมหาเทพปากของท่านใจของท่านนารายณ์นารายณ์ก็จะมีแต่พระนามและใจเพราะฉะนั้นเวลาเราจะบูชาฤาษีนารัต องค์นี้ก็จะต้องบูชาพระวิษณุนารายณ์นั่นเองครับถึงจะได้อานิสงส์แล้วก็ผลลัพธ์เป้าหมายนะฮะแล้วการบูชาพระวิษณุนี้องค์พระแม่มหาลักษมีได้พูดไว้ตรัสไว้ในคัมภีร์พระเวทว่า ผู้ใดบูชาศรีวิษณุพระสวามีของเรา เราจะให้พรกับคนผู้นั้นด้วยนะครับก็คือได้สองเด้งเลยชาวราศีมีนครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาคุยกันนะเป็นชาวราศีที่จะได้รับผลประโยชน์จากดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระราหู นะสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง ก็มีแค่เรื่องเดียว นะครับก็คือตัวเราอาจจะต้องดูแลค่าใช้จ่ายที่มันมากเกินไปเล็กๆน้อยๆ ก็ตัดออกไปซะนะอันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนิดนึงนะครับเวลาพระราหูเข้าดวงที่ตำแหน่งกระเป๋าสตางค์ใครเนี่ย มันมีตังใช้ครับแล้วมันก็ใช้ด้วยและเมื่อถามหาตัวเหลือมันก็มักจะไม่เหลือเพราะอะไรครับเพราะพระราหูเป็นอย่างนั้น จุดเริ่มต้นและจุดจบคือที่เดียวกัน มันไม่มีเหลือมีอะไรทั้งนั้นครับแล้วทำยังไงให้มันเหลือล่ะอย่าเพิ่งเริ่มสะกิดใช้ถ้าใช้แล้วหยุดยาก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ไป พระราหูมีกำลังดีมอบสตังค์ให้คุณพฤหัสบดีครุเทพมอบงานมอบสตังค์ให้คุณคุณก็จะเพลินใช้สตังค์แล้วมันก็จะหายไปเป็นเรื่องระวังแค่เรื่องเดียวครับแต่ถ้าเกิดคุณกลั้นไว้ นะไม่ค่อยจะใช้รอก่อนอดทนไว้ก่อนทำให้มันใช้ยากใช้ไม่สะดวกปลายปีคุณได้มีความ ภูมิใจในตัวเองแน่นอนถึงความรวยมั่งคั่ง ก้อนใหญ่เลยที่คุณอดทนมา1 ปีอันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าคุณจะต้องมีความสุขมากกว่า ใช้ไปหาไปใช้ไปหาไปแม้มันจะหาได้เยอะก็ตามนะ เอาละครับชาวราศีมีนนะ เกณฑ์ดวงปี69ไม่มีอะไรน่าห่วงไปบูชาพระวิษณุมหาเทพระลึกถึงฤาษีนารัตมุนีปากนี้จะกลายเป็นปากหาเงิน1 ปีเต็มนะครับถ้าดาวราหูออกจากราศีกุมเราจะเสียบัฟตัวนี้ไปเสียพลังตรงนี้ไปรีบทำตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปท้ายนี้อาจารย์มงกุฎขอให้ชาวราศีมีนมีตังใช้ทุกคนครับสวัสดีครับ